กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีก ครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรายกตัวอย่าง เหรียญมา 3 ชนิดนะครับ เป็นชนิดละ 25 สตางค์ชนิดละ 50 สตางค์และก็ชนิดละ 1 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหายากติดลำดับ เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเฉพาะเหรียญ1 บาทนะครับ เป็นเหรียญหายากติดลำดับที่1ครับ ซึ่งมีราคา ประเมินไว้ที่ค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวนะครับ จึง อยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้ เริ่ม สะสมกันนะครับ แล้วก็ได้รับทราบข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้โดยทั่วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราว เกี่ยวกับเหรียญ หายากติดลำดับทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการหาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ ชนิด 25 สตางค์นะครับ ปีพุทธศักราช 2530 ครับ เป็น เหรียญที่มี ความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ ติดลำดับ ที่ 2 ที่ 3 เลยนะครับ ติดลำดับต้นๆนะครับของ เหรียญกษาปณ์ชนิด 25 สตางค์นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญกษาปณ์นะครับ ชนิดอลูมิเนียมบอนนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 25 สตางค์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตร น้ำหนัก 1.9 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุนะครับ วรมหาวิหารนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2530 นั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยและเลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ 25 สตางค์นะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2530 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 5 ล้านนะครับ 108,000 เหรียญนะครับ ซึ่ง เป็นยอดผลิต ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ นั่นก็คือเหรียญนี้เป็นเหรียญหายากติดลำดับ ที่ 3 กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมีราคาประเมินไว้ค่อนข้างจะสูงครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำ ให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 200 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันอีก1เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับ ปีพ.ศ. 2534 นะครับ เป็น เหรียญหายากติดลำดับที่ 2 กันเลยทีเดียวครับ ถัดจากปีพ.ศ. 2530 นะครับ ซึ่ง เหรียญชนิด 50 สตางค์แล้วก็ 25 สตางค์ที่กล่าวมาแล้วนะครับ เป็น เหรียญที่ ค่อยๆจะหายไปจากระบบหมุนเวียนของบ้านเรา ไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับสำหรับ 2 ประเภทนี้นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับอลูมิเนียมบอน ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 50 สตางค์เส้นผ่าศูนย์กลางครับ 18 มิลลิเมตรน้ำหนัก 2.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2534 นะครับสำหรับ ด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรง ใต้ฐานพระธาตุนะครับ หรือว่า ด้านล่างของเหรียญนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ 50 สตางค์นะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 4 ล้านนะครับ 660,380 เหรียญนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับ นั่นก็คือ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหายากติดลำดับที่ 2 นะครับของ ชนิด 50 สตางค์นั่นเองนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้เนื่องจากว่าเหรียญชนิด 50 สตางค์นี้นะครับ ได้ เริ่มจะหายไปจากระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปแล้วนะครับ นั่นก็คือหมายถึงว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้จะไม่มีการผลิตขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ซึ่ง กำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเป็นจำนวนมากครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 300 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นเหรียญชนิด 1 บาทครับ ปีพุทธศักราช 2529 นะครับซึ่งเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่ 1 นะครับสำหรับเหรียญชนิด 1 บาทนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการประเมินราคานะครับเราก็ควรจะมารู้จักกับ ข้อมูลของเหรียญเหรียญนี้กันก่อนนะครับว่ามีอะไร ในตัวเหรียญเหรียญนี้กันบ้างนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับคิวโปนิกเกิล ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับส่วนด้านบน ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับถัดลงมาก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2529 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลข1ไทยแล้วก็เลข1อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ1บาทนะครับปีพ.ศ. 2529 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่4 ล้านนะครับ2 แสนเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิต น้อยมากๆนะครับซึ่งเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่1นะครับซึ่งกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเป็นจำนวนมากนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอแจ้งนะครับเหรียญปีพ.ศ. 2529 นี้ได้แบ่งเป็น2ชนิดนะครับ ชนิดแรกที่แสงเทียนนำมาเป็นตัวอย่างคือ ชนิดช่อฟ้าสั้นนะครับและอีกชนิดหนึ่ง ก็จะมี เป็นแบบช่อฟ้ายาวนะครับซึ่งมีราคาประเมินที่สูงกว่านะครับซึ่งแบบช่อฟ้ายาวนั้น แสงเทียนเองก็ยังไม่มีนะครับหาไม่ได้นะครับส่วน ปี 29 ช่อฟ้าสั้นนี้ ก็เพิ่งได้มานะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้ รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญ ช่อฟ้าสั้นนี้นะครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ500 ถึง 800 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับส่วน เหรียญที่เป็นช่อฟ้ายาวนะครับราคาที่จะประเมินไว้ก็อยู่ที่เหรียญละ 2,500 บาทถึง 3,000 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับสำหรับช่อฟ้ายาวนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่า ข้อมูลของเหรียญนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ